แซนเดือดประกาศฟ้องแม่ทีมทนายแจกข่าวปลอมบิดเบือนขอใช้สิทธิ์ปกป้องตนเองเมื่อวันที่ 5 มีนาคมแซน วิศาพัชโพสต์ข้อความลงโซเชียลถึงแม่จิ๋มภนิดาคุณแม่ของแตงโมนิดาออกอาการเดือดว่าแซนขอฟ้องคุณแม่และทีมทนายในข้อหาหมิ่นประมาทเนื่องจากที่คุณแม่แจกข่าวปลอมทั้งหมด 3 แผ่นให้กับสื่อที่หน้าศาลโดยเนื้อหาทำให้แซนเสื่อมเสียจากเรื่องที่คุณแม่และทางทีมทนายได้แต่งขึ้นโดยไร้ข้อเท็จจริงเพียงเพราะหวังผลบางประการจากการปล่อยข่าวปลอมนั้นพร้อมแคปชั่นด้วยว่าข้อเท็จจริงสำหรับคุณแม่และทางทีมทนายเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องไม่บิดเบือนนะคะแซนเป็นผู้โดยสารไปในฐานะเพื่อนไม่ใช่ผู้รักษาความปลอดภัยประจำเรือที่จะต้องมีหน้าที่คอยดูแลรับผิดชอบผู้โดยสารทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่อยากมีใครให้เกิดขึ้นอย่าใช้วิกฤตเป็นโอกาสเลยนะคะทุกคนสูญเสียมาพอแล้วถ้ายังไม่จบแซนจะไม่เพิกเฉยต่อทุกความผิดทุกการกระทำจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแซนจะใช้ทุกสิทธิ์ที่มีปกป้องตนเองให้ถึงที่สุดค่ะแฮชแท็กขาไปเป็นผู้โดยสารขากลับเป็นจำเลยแฮชแท็กความยุติธรรมอยู่ที่ไหนแฮชแท็กอุบัติเหตุคนตกเรือโดยสารโดนข้อหาประมาททั้งคันไหมคะแฮชแท็กทีมทนายใหม่ฝ่ายโจทก์ปล่อยข่าวปลอมทำให้แซนเสียหายแบบนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทพวกคุณเป็นทนายน่าจะทราบความรู้พื้นฐานพวกนี้อยู่แล้วแปลว่าคุณตั้งใจกระทำความผิดโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ